เมื่อเอาอายุของเผ่าพันธุ์มนุษย์ยุคใหม่ซึ่งอยู่ที่ราวๆ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปี มาเทียบกับโลกที่อายุประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านปีแล้วล่ะก็ นั่นแปลว่าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติทั้งหมดยังเกิดขึ้นไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของอายุของโลกเลย ยินดีต้อนรับสู่ The Origin จุดกำเนิด ที่ที่เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง วันนี้ผมจะพาคุณผ่านห้วงเวลาสู่จุดกำเนิดโลกของเรา คุณรู้ไหม โลกของเราเกิดมาจากอนุภาคฝุ่นมากมายนับไม่ถ้วนที่รวมตัวกัน และสุดท้ายก็ได้กลายมาเป็นดาวเคราะห์ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพที่เราอยู่ในทุกวันนี้ ในวิดีโอนี้ผมจะไปสำรวจการเดินทางอันน่าทึ่งของโลก ตั้งแต่การก่อตัวเมื่อประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปีก่อนจนถึงปัจจุบัน ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปีก่อน การระเบิดบิ๊กแบงได้ทำให้เกิดสิ่งต่างๆมากมายที่นำไปสู่กาแล็กซี่ ดวงดาว และดาวเคราะห์ จากนั้นในเนบิวลาที่หนาแน่นเป็นพิเศษ แรงโน้มถ่วงได้ดึงเศษซากต่างๆ ทั้งก๊าซ ฝุ่น และสสารมากมายเข้ามาชนกันและจับกันเป็นก้อนใหญ่ขึ้น และเมื่อเวลาผ่านไปหลายล้านปี สสารในจักรวาลเหล่านี้รวมตัวกัน เติบโตและหลอมรวมกันภายใต้แรงโน้มถ่วงของมันเอง ทำให้เกิดเป็นจุดเริ่มต้นของดาวเคราะห์ที่วันหนึ่งจะถูกเรียกว่าโลก และคุณรู้ไหม ประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปีก่อน ขณะที่ฝุ่นของเนบิวลาสุริยะรวมตัวกันเข้าสู่โลกที่ตอนนั้นยังอายุน้อย การเปลี่ยนแปลงสำคัญก็ได้เริ่มต้นขึ้น โลกต้องเผชิญกับความร้อนจัดและการผสมของสสารมากมายได้นำไปสู่การแยกชั้นของดาวเคราะห์ วัสดุที่มีความหนาแน่นมากเช่นแร่เหล็กและนิกเกิลจมลงสู่กลางโลกและกลายเป็นแกนโลหะ ในขณะเดียวกัน แร่ซิลิเกตที่เบากว่าก็ได้ลอยขึ้นและก่อตัวเป็นเปลือกโลก การแยกชั้นในช่วงแรกนี้ทำให้โลกมีสนามแม่เหล็กและยังปกป้องโลกจากลมสุริยะอีกด้วย อีกทั้ง คุณรู้ไหมว่าแกนโลกของเราอาจมีทองคำมากถึง หนึ่งพันหกร้อย ล้านล้านตัน ถ้าขุดเอามาได้ทั้งหมด ทองคำมหาศาลนี้จะคลุมพื้นผิวโลกเป็นชั้นหนา สี่สิบห้า เซนติเมตรเลย แต่ถึงจะมีเยอะขนาดนั้น ทองคำที่เรามีในปัจจุบันส่วนใหญ่กลับมาจากเปลือกโลก เพราะทองคำในแกนโลกมันลึกเกินเอื้อม และสภาพแวดล้อมก็โหดร้ายเกินกว่าจะไปถึงได้ หลังจากนั้นเมื่อโลกเย็นลง พื้นผิวโลกก็มีสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเราอย่างหนึ่งเกิดขึ้น นั่นก็คือการก่อตัวของมหาสมุทรแห่งแรก ไอน้ำและก๊าซจากการระเบิดของภูเขาไฟได้กระจายจนเต็มชั้นบรรยากาศ และเมื่อพวกมันเย็นลงก็ควบแน่นเป็นหยดน้ำ เป็นเวลานับพันปีที่หยดน้ำพวกนี้สะสมอยู่บนพื้นผิวขรุขระของโลก เติมเต็มแอ่งน้ำมากมายและก่อตัวเป็นมหาสมุทรอันกว้างใหญ่แห่งแรก น้ำในยุคดึกดำบรรพ์เหล่านี้กลายเป็นแหล่งกำเนิดแห่งชีวิต พวกมันเป็นแหล่งสะสมส่วนประกอบและพลังงานที่จำเป็นสำหรับสิ่งมีชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น นอกจากนั้น คุณรู้ไหมว่ามหาสมุทรของเราก็มีทองคำมูลค่ามากกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านล้านบาทซ่อนอยู่ ทองคำจำนวนมหาศาลเหล่านี้ละลายอยู่ในน้ำทะเล ทำให้การที่จะสกัดทองออกมานั้นไม่คุ้มค่าในปัจจุบัน แต่คุณลองดูก็ได้นะ ใครจะไปรู้ คุณอาจจะรวยก็ได้ เมื่อ สามพันห้าร้อย ล้านปีก่อน โลกก็ต้อนรับการถือกำเนิดขึ้นของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตรูปแบบแรกที่เรียกว่าโปรคาริโอตซึ่งปรากฏตัวขึ้นในมหาสมุทรดึกดำบรรพ์มันถือเป็นจุดเริ่มต้นของวงจรชีวิตโลก สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่เรียบง่ายเหล่านี้ดูดซับพลังงานของดวงอาทิตย์และสารเคมีบนโลกเพื่อเจริญเติบโตในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายกว่าปัจจุบันหลายเท่า บรมยุคอาเคียนที่เป็นช่วงที่มหาสมุทรเต็มไปด้วยจุลินทรีย์ มันได้เป็นตัวกำหนดเส้นทางวิวัฒนาการที่จะนำไปสู่ชีวิตอันหลากหลายที่เราเห็นในปัจจุบัน ซึ่งเปลี่ยนแปลงส่วนประกอบทางเคมีและบรรยากาศของโลกไปตลอดกาล ประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านปีก่อน ได้เกิดเหตุการณ์การเพิ่มขึ้นของออกซิเจนในบรรยากาศโลกครั้งใหญ่หรือ Great Oxidation Event โดยไซยาโนแบคทีเรียหรือสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินซึ่งเป็นแบคทีเรียที่สังเคราะห์แสงได้ พวกมันเจริญเติบโตอยู่ในมหาสมุทร ดำรงชีวิตโดยการเปลี่ยนแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงาน และปล่อยออกซิเจนเป็นผลพลอยได้ เมื่อเวลาผ่านไป ออกซิเจนจำนวนมากก็เริ่มสะสมในชั้นบรรยากาศแทนที่ก๊าซดั้งเดิมซึ่งเต็มไปด้วยก๊าซมีเทนและแอมโมเนีย ระดับออกซิเจนที่เพิ่มขึ้นนำไปสู่การก่อตัวของชั้นโอโซน ชั้นโอโซนเหล่านี้ช่วยป้องกันรังสี ยู วี จากแสงอาทิตย์ และทำให้สิ่งมีชีวิตที่มีความซับซ้อนมากขึ้นพัฒนาได้ จากนั้นข้ามมาที่ ห้าร้อยสี่สิบ ล้านปีก่อน ในยุคแคมเบรียน สิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนได้ปรากฏตัวครั้งแรกในโลก ช่วงเวลานี้เรียกว่า Cambrian Explosion มันเป็นปรากฏการณ์ที่สิ่งมีชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วนอุบัติขึ้นและวิวัฒนาการในช่วงใกล้กัน ทำให้ความซับซ้อนและความหลากหลายของรูปแบบสิ่งมีชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ในส่วนลึกของมหาสมุทร สิ่งมีชีวิตหลายเซลล์มากมายที่มีรูปแบบต่างกันก็เริ่มแพร่พันธุ์ และกลายเป็นบรรพบุรุษของสัตว์สมัยใหม่มากมาย โดยยุคนี้เป็นยุคที่สัตว์ต่างๆเริ่มมีการพัฒนาอวัยวะเช่นตา เปลือก และอวัยวะภายในที่ซับซ้อน และต่อมาประมาณ ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านปีก่อน สิ่งมีชีวิตที่มีกระดูกสันหลังกลุ่มแรกก็ถือกำเนิดขึ้น ปลาไฮโคอิชทิกส์และไมโลคุนหมิงเกีย เป็นปลาดึกดำบรรพ์ที่มีโครงสร้างร่างกายที่เรียบง่ายคล้ายปลาไหล ถึงแม้พวกมันจะไม่มีขากรรไกรและครีบคู่แบบเดียวกับที่ปลารุ่นหลังมี แต่พวกมันก็มีสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับสัตว์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นั่นก็คือกระดูกสันหลัง การปรากฏตัวของพวกมันนำไปสู่การวิวัฒนาการที่นำมาซึ่งการเกิดขึ้นของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังต่างๆในอนาคตรวมถึงไดโนเสาร์และมนุษย์อย่างพวกเรา หลังจากนั้นในยุคซิลูเรียนประมาณ สี่ร้อยสามสิบ ล้านปีก่อน ปลามากมายได้วิวัฒนาการเป็นปลาที่ซับซ้อนมากขึ้น เช่นปลานักล่าที่มีขากรรไกรซึ่งกินเหยื่อได้หลากหลาย และปลาที่มีกระดูกอ่อนซึ่งเก่งในเรื่องการเอาชีวิตรอดก็เริ่มครองความเป็นใหญ่ในท้องทะเล การแตกแขนงของสายพันธุ์ปลานี้ปูทางสำหรับวิวัฒนาการในอนาคตของสิ่งมีชีวิตที่มีกระดูกสันหลังทั้งหมดนำไปสู่ความหลากหลายของสายพันธุ์ที่น่าทึ่งอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน ตั้งแต่ก้นบึ้งมหาสมุทรไปจนถึงท้องฟ้าเบื้องบน ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านปีก่อน ในช่วงยุคออร์โดวิเชียน พืชบนดินชนิดแรกก็เริ่มอุบัติขึ้น พืชเหล่านี้เรียกว่าไบรโอไฟต์ มันเป็นพืชเล็กๆที่ไม่มีระบบรากที่ซับซ้อนหรือใบไม้เหมือนพืชในปัจจุบัน พวกมันปรากฏตัวในสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นสูงเช่นริมน้ำหรือบริเวณน้ำขัง โดยเริ่มกระบวนการดึงคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากบรรยากาศ และเพิ่มออกซิเจนให้กับโลก แถมยังช่วยในการสร้างดินและรักษาระบบนิเวศ พวกมันได้วางรากฐานสำหรับการวิวัฒนาการของพืชให้มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น รวมถึงช่วยสนับสนุนการเกิดขึ้นของป่าไม้และระบบนิเวศบนบกอื่นๆที่เราเห็นในปัจจุบัน ประมาณ สามร้อยหกสิบห้า ล้านปีก่อน ในช่วงยุคดีโวเนียน เมื่อสภาพอากาศบนพื้นดินเหมาะสมสำหรับการดำรงชีวิต สัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มแรกก็ได้เดินทางขึ้นบก สายพันธุ์เหล่านี้เป็นบรรพบุรุษของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสมัยใหม่ วิวัฒนาการมาจากปลาที่เริ่มพัฒนาแขนขาและปอด วิวัฒนาการของคุณสมบัติเหล่านี้ทำให้พวกมันใช้ประโยชน์จากแหล่งที่อยู่อาศัยและทรัพยากรใหม่ๆบนดินได้ ซึ่งนำไปสู่รูปแบบและพฤติกรรมที่หลากหลาย เมื่อพวกมันมีความหลากหลาย พวกมันก็ให้กำเนิดสัตว์มีกระดูกสันหลังบนบกที่ตามมาทั้งหมด รวมถึงสัตว์เลื้อยคลาน นก และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อีกทั้งยังแสดงให้เห็นถึงช่วงเวลาสำคัญในประวัติศาสตร์การวิวัฒนาการของโลก ทั้งความสามารถในการปรับตัวและความยืดหยุ่นของสิ่งมีชีวิตได้อย่างเหลือเชื่อ ประมาณ สองร้อยสามสิบ ล้านปีก่อน ในช่วงปลายยุคไทรแอสซิก ไดโนเสาร์กลุ่มแรกก็ได้ปรากฏตัวขึ้นบนโลก โดยสืบเชื้อสายมาจากกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานรุ่นก่อนๆ ไดโนเสาร์ในยุคแรกเคลื่อนไหวแตกต่างจากท่าทางเหยียดยาวของกิ้งก่าซึ่งเป็นบรรพบุรุษของพวกมัน พวกมันเดินตัวตรง ซึ่งอาจจะมีส่วนทำให้พวกมันประสบความสำเร็จในการเป็นนักล่าสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในยุคนั้น ท่าทางใหม่นี้ช่วยให้พวกมันสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้แตกต่างจากกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆและเมื่อเวลาผ่านไปหลายล้านปี ไดโนเสาร์ก็มีความหลากหลายทั้งในเรื่องรูปร่างและขนาด ตั้งแต่ซอโรพอดคอยาวขนาดมหึมา ไปจนถึงเทโรพอดที่ดุร้ายและว่องไว ยุคสมัยของพวกมันกินเวลายาวนานกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านปี ซึ่งถือเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสามารถในการปรับตัวและความสำเร็จทางวิวัฒนาการของพวกมัน และผมบอกเลยว่าถ้าไม่มีเหตุการณ์ต่อไปที่ผมกำลังจะพูดถึง มนุษย์เราอาจจะไม่มีที่ยืนบนโลกเหมือนกับทุกวันนี้ ประมาณ หกสิบหก ล้านปีก่อนการชนของดาวเคราะห์น้อยขนาดมหึมาควบคู่กับการระเบิดของภูเขาไฟนำไปสู่การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่และการเปลี่ยนแปลงต่างๆอย่างสุดขั้ว เหตุการณ์สูญพันธุ์ในยุคครีเทเชียสพาลีโอจีนทำให้ยุคสมัยของไดโนเสาร์จบลงอย่างกระทันหัน และทำให้เกิดฤดูหนาวนิวเคลียร์ มันทั้งเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและทำลายกฎของห่วงโซ่อาหารในยุคนั้น โลกถูกฝุ่นและเศษต่างๆบังแสงแดดไว้ ทำให้การสังเคราะห์แสงหยุดลง ส่งผลให้พืชจำนวนมากล้มตายสัตว์กินพืชและสัตว์กินเนื้อมากมายอย่างไดโนเสาร์สูญพันธุ์ลง มันเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ชีวิตมากมายต้องจบลงจากเหตุการณ์ครั้งนี้ แต่ถึงกระนั้น เหตุการณ์นี้ก็ได้ปูทางให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและสิ่งมีชีวิตรูปแบบอื่นๆสามารถวิวัฒนาการต่อไปได้ และท้ายที่สุด มีสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ปรากฏขึ้นในแอฟริกา โฮโมเซเปียน หรือมนุษย์สมัยใหม่ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่โดดเด่นด้วยสมองที่ซับซ้อน พวกเรามีความสามารถในการคิดเชิงนามธรรม ภาษา และความเข้าใจเกี่ยวกับนวัตกรรมที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตชนิดใดเทียบได้ มนุษย์ยุคแรกเหล่านี้ประดิษฐ์เครื่องมือ พัฒนาวัฒนธรรม แล้วเริ่มแพร่กระจายไปทั่วโลก โดยเป็นเวลาหลายหมื่นปีที่พวกเขาปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ตั้งแต่ยุคน้ำแข็งจนถึงในป่าเขตร้อน พวกเขาสร้างโลกด้วยความคิดสร้างสรรค์และมีความสามารถไม่รู้จบ คุณรู้ไหม ประวัติศาสตร์ทั้งหมดของมนุษยชาตินั้นแทบจะเป็นแค่พริบตาเดียวเมื่อเทียบกับอายุของโลก เมื่อเอาอายุของเผ่าพันธุ์มนุษย์ยุคใหม่ซึ่งอยู่ที่ราวๆ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปี มาเทียบกับโลกที่อายุประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านปีแล้วล่ะก็ นั่นแปลว่าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติทั้งหมดยังเกิดขึ้นไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของอายุของโลกเลย เป็นยังไงกันบ้าง จบไปแล้วกับจุดกำเนิดของโลก ถ้าอยากให้ผมทำวิดีโอแบบเจาะลึกกับหัวข้อไหนก็บอกมาด้านล่างได้เลย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่อง The Origin จุดกำเนิดสำหรับความรู้ดีๆแบบนี้อีกมากมายนะครับ และอย่าลืมว่าทุกคำตอบอยู่ที่จุดเริ่มต้น